Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune พลังของ 2121 นะคะ เป็นพลังของการ เริ่มต้นใหม่ beginning นะคะ ซึ่งใครก็ตามแต่ที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนี่ย ชีวิตของคุณได้อยู่ในกงล้อของความโชคดี ความทุกข์หมดสิ้นไป ความโชคดีกำลังจะเข้ามาแทนที่นะคะ โอเคค่ะ timing 2121 นะคะ อาจจะเป็น 21 ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ หรือไม่เกิน 21 วันแน่นอน เพราะว่าพลังของ Tower เป็นพลังของความรวดเร็วแบบฉับพลันนะคะ ทำใจให้สบายๆ นิ่งๆเลยนะคะ ตอนนี้คุณจะต้องพยายาม good ไว้ก็คือคิดบวกนั่นเอง สิ่งที่คุณคิดจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะ เจ็บคอก็เลยแบบอมลูกอมไปด้วยนะคะ 1ถ้วย สิ่งที่จะดึงดูดเข้ามาก็คือ 1ถ้วย นั่นหมายถึงก็คือความรักนั่นเองนะคะ เห็นไหม ความรักคืออะไร ก็คือความรักดี ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนคุยนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ ความสำเร็จในเรื่องอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 21 ชั่วโมงไม่เกิน 21 วันนะคะ ก็คือในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนา เป้าหมายในชีวิตอยู่แม้กระทั่งการงานนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่คุณนึกที่คุณฝัน เพียงแต่แค่คุณ believe เชื่อมั่นนะคะ ทุกสิ่งจะเข้ามาได้อย่างง่ายดาย การเริ่มต้นใหม่ คุณจะมี passionate นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ขอให้มุ่งมองไปข้างหน้า การมุ่งมองไปข้างหน้าจะเป็นเหมือนเส้นทางเปิดกว้างให้กับคุณคว้าชัยชนะ ดังนั้นคุณโชคดีมากๆเลยที่เห็นคลิปนี้นะคะ พิมพ์ 2121 แล้วก็ประกาศนะคะ ยืนยัน affirmation ประกาศให้จักรวาลได้รับรู้ว่าฉันพร้อมรับความสุข ฉันพร้อมรับความมั่งคั่งแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ครูอายนะคะ ได้มีการจัด ตอนนี้นะคะครูอายขอประชาสัมพันธ์การ์ดเสริมดวงนะคะ เป็น Grabovoi X Tarot by Gypsy by Kru Ai นะคะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจว่าแบบ พลังกราโบวอยคืออะไรนะคะ ก็เป็นตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลก็เหมือนกับการสวดมนต์นะคะ ซึ่งแต่ในตัวเลขก็จะเหมาะเจาะกับไพ่ทาโร่นะคะ รอบแรกทำมาจำกัดนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันได้นะคะ วันนี้เป็นแล้วขอให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุข สวัสดีค่ะ